อีกาพญายม ยินดีนำเสนอ ป่าสยอง กองกอยกินคน โนเนม ให้เสียง ภาษาไทย ไอ้ก้อง เราจะเข้าไปล่าท้าผีในป่ากองกอยกันดีกว่า มึงจะบ้าเหรอ ป่านั้นก็ลือกันว่าผีกองกอยมันดุนะ ไปแค่ป่าละเมาะแถวบ้านร้างหรือไม่ก็วัดร้างก็พอมั้ง ป่าละเมาะมันจะดู แปลกๆนะ แล้วมันจะมีคนดูเหรอวะ มันต้องเป็นป่าอาถรรพ์ที่มีผีเท่านั้น คนถึงจะดูเยอะ ยอดตกมาหลายคลิปแล้วนะมึง ก้องนิ่งไป จริงของเพื่อน หลายคอนเทนต์แล้วที่ไม่มีคนดูมากเท่าที่ต้องการ ก้องได้แต่ถอนหายใจ แม้ไม่อยากไป แต่ก็ต้องทำตามข้อเสนอของเพื่อน ต่อมาทั้งคู่จึงออกเดินทางไปแถวชายแดนพม่า ตรงไปหาพานริง ในหมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมีคนแนะนำมาว่าเป็นพรานป่าฝีมือดีที่สุดในย่านนี้ พรานริง มองดูสองหนุ่มด้วยสายตาอันแหลมคม ราวจะมองทะลุเข้าไปถึงก้นบึ้งหัวใจ ผมรู้จักป่าอาถรรพ์แห่งหนึ่ง มันมีสิ่งเร้นลับอาศัยอยู่ ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปกันหรอก ผมรับจ้างพวกคุณแต่ขอเตือนเอาไว้ก่อน อย่าคิดไปลองดีกับอาถรรพ์ในป่าเข้าเชียว สิ่งเร้นลับมันคืออะไรเหรอครับ ผีกองกอยครับ ที่นั่น เป็นป่าผีกองกอย ดีเลยครับ ผมอยากเห็นผีกองกอยตัวเป็นๆอยู่พอดีอ่ะ <laughs> ถ้าพวกคุณกล้าไป ผมก็กล้านำทางไปเหมือนกัน แต่ขอเตือนอีกครั้ง อย่าไปท้าทายอาถรรพ์ป่า และต้องเชื่อฟังผมเท่านั้น ขอเวลาผมเตรียมของสักวันก่อน แล้วผมจะพาพวกคุณเข้าไป วันต่อมาพรานริง ก็พาสองหนุ่มเข้าไปในป่ากองกอย เขามีเพียงปืนลูกซองเดียวกับถุงย่ามอีกหนึ่งใบ ต่างกับสองหนุ่มที่แบกเป้ใบโตติดหลัง มือถือกล้อง คอยถ่ายทำไปด้วย บ่ายแก่ๆก็มาถึงลำห้วยเส้นหนึ่ง พรานริงชี้ให้ดูบางอย่างบนผืนทราย นี่แหละ รอยตีนผีกองกอย ของแท้แน่นอนที่สุด เออทำไมมันเล็กอย่างนี้ล่ะครับ ไม่น่าจะเกินเด็กสามขวบ แล้วยังมีรอยย่ำไปย่ำมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ ผีกองกอยมันมีขาข้างเดียว มันอาจจะมีหลายตัวแล้วพากันกระโดดเหยงๆอยู่แถวนี้ก็ได้ ถ้างั้น เราจะขัดห้างกันตรงนี้ใช่ไหม ผมจะได้ตั้งกล้องรอไว้เลย ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะขัดห้างเอง พวกคุณจัดการเรื่องของพวกคุณไปเถอะ เกือบใกล้ค่ำทุกอย่างก็เสร็จสิ้นลง ทุกคนขึ้นไปอยู่บนห้างกันเรียบร้อย เรา จะไม่ลงจากห้างจนกว่าจะเช้า จำเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเห็นหรือได้ยินอะไรก็ตาม อย่าลงจากห้างไปเด็ดขาด อยู่บนนี้ กองกอยหรือผีสางตนไหน มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เวลาผ่านไปความมืดโรยตัวปกคลุมอย่างรวดเร็ว บรรยากาศกลางป่า ทั้งเงียบ เหงา และวังเวง เย็นเยือกเกินกว่าที่ทั้งคู่จะจินตนาการได้ ครามมืดก็มืดสนิทจนมองไม่เห็นเพื่อนที่นั่งห่างกันเพียงศอกเดียว กอก กอก กอย กอย ต้นกับก้องสะดุ้งขึ้นพร้อมกันเกือบจะร้องอุทานออกมา พรานริง รีบกระซิบบอกให้เงียบไว้แสงจันทร์สาดส่องให้มองเห็นร่างหนึ่ง กำลังกระโดดเหยงๆตรงมา นั่นละ ผีกองกอย ทันทีนั้นเสียงประหลาดจู่ๆก็มาดังอยู่ใต้ห้าง ทั้งที่เมื่อครู่ ยังเห็นตัวมันอยู่ไกลๆ ต้นกับก้องใจเต้นรัวเพราะโคนต้นไม้ที่พวกตนกำลังนั่งอยู่ มีเงาตะคุ่มกระโดดเหยงๆวนเวียนไปมา ราวกับมัน กระสากลิ่นของมนุษย์เข้าให้แล้ว มันรู้หรือเปล่าว่าเราอยู่บนนี้ คำถามของก้อง ได้รับคำตอบในทันที เมื่อร่างที่กระโดดวนเวียนอยู่นั้น พลันหยุดชะงักลง และเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตากลมโตบนใบหน้าเล็กๆเหมือนเด็ก ยืนอยู่บนขาข้างเดียวพร้อมส่งเสียงก่อยๆอยู่ตลอดเวลา ไอ้ก้อง ถ่ายมันไว้สิ ถ่ายเร็วๆ กองกอย เหมือนจะรู้ตัว มันกระโดดถอยห่างไป อย่างริมห้วย กระโดดข้ามไปอีกฝั่งเพียงการกระโดดครั้งเดียวเท่านั้น จังหวะดีๆในการถ่ายทำ หายไปอย่างน่าเสียดาย คิดว่ากองกอยคงจะจากไปแล้วที่ไหนได้มันกระโดดเหยงๆกลับมาอีก แต่คราวนี้มันพาพรรคพวกมาอีกหลายสิบตัว ก้องรีบคว้ากล้องมาถ่ายวิดีโอ แต่อารามรีบร้อน ไปทำอีท่าไหนไม่รู้เขาพลาด หงายหลังตกลงไปจากห้าง หมอบกระแทกอยู่ที่พื้นข้างล่าง เฮ้ยไอ้ก้อง ชิบหายแล้วไหมล่ะ ต้นทำท่าจะปีนลงจากห้างเพื่อไปช่วยเพื่อน พรานริงรีบคว้ามือเขาไว้แล้วยกปืนขึ้นจดหน้าผากบริกรรมคาถาก่อนจะยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด เสียงปืนลูกซองเดี่ยวแผดก้องสนั่นป่า พร้อมกับสติของต้นได้กลับคืนมา ฝูงกองกอยที่กระโดดเหยงๆเข้าหาร่างก้องกระโจนหายเข้าป่าไป เสียงก่อยๆระเบ่งเซ็งแซ่ก็เงียบไปด้วย อย่าลงไป คุณลงไปไม่ได้นะ จะปล่อยมันไว้อย่างนั้นได้ยังไงอะ ผมจะลงไปช่วยมันเอง ต้นไม่ยอมฟังเสียงห้ามไต่ลงไปจากห้าง พอเท้าสองข้างแตะพื้น ท้องฟ้าเบื้องบนก็มีเมฆสีดำเคลื่อนตัวมาปกคลุม จนมองไม่เห็นอะไรอีก มีเสียงแสกสากแว่วห่างออกไป และพอหมู่เมฆเคลื่อนตัวออกมาจากดวงจันทร์ภาพที่เห็นนั้น ก็ได้ทำให้พรานริ่ง ถึงกับมองตาค้างเพราะต้นกับก้องกำลังประคองกันเดินกระเพกไปยังริมห้วย อ้าว น่ะพวกคุณจะไปไหนกันน่ะ กลับมา ปะโถโอ้ยมันอันตราย ต้นและก้อง ยังคงประคองกันเดินไปยังริมห้วย เพียงครู่เดียวก็หายไปจากสายตา คำเตือนของพรานรุ่นเก่า ที่ห้ามลงจากห้างจนกว่าจะเช้าทำเอาพรานริงถึงกับสบถออกมา โอ้ยแม่งเอ้ย เขาตัดสินใจปีนตามลงไป ในใจก็ภาวนาถึงดวงวิญญาณของพ่อและครูบาอาจารย์ แต่เมื่อเท้าเหยียบถึงพื้น พรานริง ก็ต้องพบกับความฉงน เมื่อยังคงเห็นร่างของก้องนอนแน่นิ่งมีต้น ก้มลงประคอง แล้วที่เดินหายไปทางลำห้วยเมื่อครู่นั้น มันเป็นใคร พาน ไอ้ก้องมันสลบเหมือดเลยอะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ เออต้องพาเพื่อนคุณปีนขึ้นห้างไปให้ได้ พานริง เงยหน้ามองแสงจันทร์ ที่กำลังจะถูกบดบังให้มืดมิดลงอีกครั้ง เสียงแสกสากดังมาอีก บอกให้รู้ว่าถ้าแสงจันทร์หายไปเมื่อใดอะไรก็ตามที่ล้อมพวกตนไว้จะเข้าโจมตีทันที พรานริงโยนไฟฉายให้ต้นถือส่วนตัวเองโกยเอาเศษใบไม้แห้งมากองรวมกัน หลวงกระสุนปืนมาแงะเอาดินปืนแข่งกับเวลาเสียงร้องก่อยๆเริ่มดังขึ้นทุกทีแล้ว ประกายไฟจากดินปืนประทุขึ้น เปลวไฟลามเลียลุกไหม้กองใบไม้จนลุกโชน ดวงตากลมโตของกองกอยสะท้อนแสงไฟ พวกมันพากันกระโดดถอยหนีไป ราวกับกองไฟคืออาวุธร้ายที่สามารถผลาญชีวิตของพวกมันลง อย่างง่ายดายแต่มันจะเป็นแบบนั้นได้อีกนานแค่ไหน ในเมื่อรอบกายไม่มีท่อนไม้ใหญ่ พอจะก่อกองไฟขนาดใหญ่ได้เลย พลันสิ่งที่ไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น กองดีดตัวลุกขึ้นยืนอย่างว่องไว ใช้เท้าขยี้ลงบนกองไฟให้ดับลง อย่างไม่ฟังเสียงห้ามของพรานลิงและต้น แสงสว่างจากกองไฟกองน้อยจึงมอดลงเหลือเพียงสลัวราง คุณกองคุณทำบ้าอะไรของคุณน่ะ พรานริงตะคอกถามก้อง แล้วก็ต้องใจหายเมื่อเห็นดวงตาของก้องดำสนิทไปทั้งดวง แสดงว่าก้องได้ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งชั่วร้ายไปแล้ว พรานริง และต้น ช่วยกันสาดแสงไฟฉายใส่ฝูงกองกอย แสงไฟส่องไปทางไหนกองกอยตรงนั้นก็กระโดดหนีไป เขาสั่งให้ต้นจับตัวก้องเอาไว้ตัวเองพยายามจุดกองไฟกองใหม่ขึ้นอีก เมื่อกองไฟติดฝูงกองกอยก็ค่อยๆถอยร่นไป ก้องเปลี่ยนเป้าหมาย หันมาล็อกคอต้น และพยายามลากออกจากรัศมีของความสว่าง ต้นไม่อาจสู้แรงของก้องได้แม้พยายามดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์ก็ตาม พรานช่วยด้วยพราน พรานริง เห็นฝูงกองกอยกำลังใกล้เข้ามา กองไฟก็มอดดับไปเสียแล้วเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ฝืนใจตัวเองเป็นอย่างยิ่ง ยกพันท้ายปืนกระแทกเข้าที่ท้ายทอยของก้องอย่างจังก้องตัวหมุนคว้างปล่อยมือจากต้นหล่นโครมลงบนพื้นนอนแน่นิ่งไปทันทีพร้อมกับฝูงกองกอยตรงเข้ามา พานริงผลักต้นไปที่ต้นไม้ขัดห้าง เร็วขึ้นห้างไปเร็วเข้า เขาทั้งสั่งทั้งดันตัวต้นที่แหกปากร้องลั่น เมื่อเห็นก้องถูกฝูงกองกอยเข้ารุมกัดถึงฉีกกินร่าง ในที่สุดพานริงก็นำต้นขึ้นมาบนห้างได้สำเร็จ มึงทำหาอะไรไว้ผ่านชั่ว มึง มึงฆ่าเพื่อนกู ผมไม่ได้ฆ่าเพื่อนคุณ พวกคุณเองนั่นแหละที่ทำตัวเองอ่ะ ก่อนเข้าป่ามาผมก็เตือนแล้วใช่ไหม ว่าห้ามลงจากห้างจนกว่าจะเช้า เพื่อนคุณเกิดอุบัติเหตุหล่นลงไป และผมก็ต้องช่วยคุณไว้ เข้าใจไหมครับ ต้นเริ่มคุมสติตัวเองได้ เขาถึงกับร้องไห้โฮออกมา เป็นเพราะตัวเองแท้ๆที่พากล้องเข้ามาตายในป่า คนที่สมควรจะโดน น่าจะเป็นตัวเองมากกว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว ฟ้าสางเมื่อไหร่ เราจะกลับเข้าไปในหมู่บ้านกัน ส่วนคุณก้อง ก็คงจะต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม พรานริ่ง เอนตัวลงนอนอย่างอ่อนเพลีย ก่อนจะผล็อยหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกที เพราะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดสังเกต พรานริ่งคว้าไฟฉายมาส่องดู เขาเห็นต้นกำลังนั่งจ้องเขม็งมาที่เขาอยู่ ในมือถือมีดเดินป่า และแล้วก็ยกมีดขึ้นจ่อที่ลำคอของตนเอง พรานกลับไปคนเดียวเถอะ ผมจะอยู่กับไอ้ก้องมันที่นี่ จากนั้นต้นก็เชือดคอตัวเอง ร่างหงายหลังลอยละลิ้วลงสู่เบื้องล่าง ฝูงกองกอยด้านล่าง โถมเข้ารุมกัดกินร่างของต้นอย่างมูมาม แขนขาถูกกระชาก เครื่องในถูกลากออกมากินอย่างน่าสยดสยอง ครู่เดียว ฝูงกองกอยพร้อมเหยื่อของมันที่โคนต้นไม้ก็อันตรธานไป พร้อมกับแสงของวันใหม่ที่ฉาบทาขอบฟ้า พรานริ่ง ปีนลงมาจากห้างอย่างเศร้าซึม เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาตัดสินใจจะเลิกเข้าป่าไปตลอดชีวิต ขณะพรานริ่งเดินออกมาจากป่า กล้องถ่ายวิดีโอของกล้องบนพื้นก็ถูกเปิดขึ้น เผยให้เห็นภาพและเสียงของกล้องที่ถูกบันทึกเอาไว้ โอ้โห ผมนี่ขนลุกเลย ทุกคนครับ นี่ครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้อะดังมาจากในป่า ผมว่า ป่าต้องมีบางอย่างอยู่แน่ๆเลยครับ